สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องอิสานเดนมาร์ก มื้อนี้มนต์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง พอดีมนต์ไปพ้อหัวไชเท้า หัวไชเท้ากะเริ่มสิเหี่ยวนิดนึงแล้วนะ แต่โดนๆกว่าสิพ้อทีเนาะ พอเห็นแล้วก็อยากใช่ไหม ต้มน้ำซุปพี่น้อง อันนี้ก็คือ 10 โครนเนาะ 10 โครน แล้วก็ได้ไก่มาโตหนึ่ง จริงๆแล้วมันอยากได้ไก่ที่มันเป็นเนื้อ ที่มันเนื้อเหนียวกว่านี้เนาะ สีเหลือง แต่มันก็สิราคาแพงกว่านี้ พอดีมันบ่มี มันก็เลยได้โตแบบไก่เนื้อธรรมดามาพี่น้อง สิมาเฮ็ดข้าวมันไก่กันจ้า
Kat Potter. Kat Potter. En kat.
Why?
Rhododendron.
ดูดูเดนทรอนเหรอลูก ดอกไม้กำลังจะบานแล้วพี่น้อง ดอกนี้ชื่อว่าดอกดูดูเดนทรอน
Den var tæt.
ดูดูเดนทรอนเนาะ ภาษาเดนมาร์กเรียกว่าอย่างนี้นะ นี่พี่น้อง ถ้ามันบานเต็มที่มันสิเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้ย สีนี่งามจ้ะพี่น้อง สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูแล้วอันนั้นน่ะ ไอเนี้ย อันนี้ยังไม่บานนะเนี่ย มันจะมีสองต้นพี่น้อง มันจะมีสองต้น
Det er lille.
อ๋อ อันนี้เหรอเนี่ย
Det er lille.
เนี่ยนี่ สีม่วงก็สวย อันนี้สีอะไรนี่สีอะไร
สีม่วง
สีม่วง มีอีกอันนั้นสีอะไรนี่ อันนี้ดอกเสื้อเรียน อันนี้สีอะไร สีอะไรลูก อันนี้ก็สวยนะลูกเนาะ
Ej, man kan også lave saft af dem.
โอเค ทำไป
Også den her.
อันนี้สียังนั่นน่ะ
Også den her.
ยาสีอะไรอันนี้อย่าเด็ด กินไม่ได้ สีขาว
สีขาว
สีขาวค่ะ
สีขาว Den her.
อันนั้นเหรอ
Også den her, den er meget.
น่าหนูอย่าจับหนูอย่าจับกอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ในลาว
ขอขวด
Jeg kan synge sådan her.
คอ ควาย
Jeg kan synge sådan her.
เข้านาลูก
เข้านา Jeg
คอคน
kan godt synge sådan her.
โอเค โอเค
คิงขัง
เนี่ย
Og jeg kan hoppe ned.
เนี่ย Freja, jeg skal lige snakke med Anja, okay?
Nej.
คอระฆัง
ข้างฟ้า
งองู
ใจกล้า
จอจาน
ใจดี
ชอชิง
ดี Såสิ่งที่
เนี่ยชอช้าง
วิ่งหนี
ซอโซ่ ล่ามตี
โซล่ามที
ชอกระเชอคู่กัน โอเค
ชอกระเชอพุ่งกัน Ja. โอ้ Ja. Mennesker.
อัญญาหาอะไรอ่ะ
Regnorm.
ฮะ
Regnorm. Regnorm.
ขายเนื้ออวม ใส่เดือนเหรอเรียนเนี่ย หาใส่เดือนพี่น้อง
En den
อ่ะ พี่น้องไอ้ต้นไม้อันนี้มันเป็นต้นที่มันมากมากที่สุดเลยพี่จะในสวนนะพี่น้องมันเป็นใบสีแดงพี่น้อง มันเป็นต้นไม้ใบสีแดง ชื่อภาษาเดนมาร์กเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะ เพราะว่ามันก็จำชื่อมันไม่ได้เดี๋ยวจะถามฝาว่ามันชื่อว่าอะไร เนี่ย ใบมันสีแดงๆเข้มๆสิเนาะ
Fat ned, mor!
แม่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอลูก โอเค เนี่ย
Jeg prøver.
Ja, โอเค เสร็จแล้ว Far, vi skal spise nu.
Hvorfor?
น้ำซุป
Det siger jeg til dig.
เสร็จแล้วจ้า
Skal jeg bestemme, hvem der skal have?
โอเค อัญญาถือไปได้ไหม ไปเลยลูก มันไม่ร้อนเท่าไหร่ จับ ดีๆ
Jeg skal bare.
จับดีๆ
Ja.
ไปไป
Så ikke mere. Nu skal vi have mad.
4, 6,
ไม่เอานี้แล้วกันนะ
4,
นี่ของยายนะ ข้าวมันไก่แม่ต้มเละไปนิดนึงอย่างเงี้ย
Pizza.
สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดี เก่งมากไฟอะ พี่น้องจ้ามากินจ้ามากินข้าวมันไก่น้ำกันเสร็จแล้วเรียบร้อยข้าวมันไก่ฝีมือแม่ สูตรแม่มนอีสานเดนมาร์กเนาะ อ๋อมื้อนี้มันบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มเองนะพี่น้อง ไฟอย่าทำอย่างนี้ไม่เอา มื้อนี้มันได้น้ำจิ้มไก่เป็นขวดมาจากนี่ยี่ห้อนี่เนาะพันท้ายนรสิงห์ ใช่พันท้ายไหมเนี่ย แมน ดีกว่าเฮ็ดเองอะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเองมันใส่หลายอย่างเนาะ อันนี้ก็ ซื้อแบบเป็นขวดสำเร็จมาเลยก็น่าจะดี Far de der det er sort til at spise med.
Er det stærkt?
Lidt.
Det tror jeg.
Så prøver vi at smage. Jeg skal have lidt ekstra. Til mine pyt.
Er det stærkt?
Lidt.
Mm.
Vil du bruge den her ske?
อร่อย ฝาก็กินน้ำจิ้มได้
Jeg kan jo spise det.
แซ่บดีจ้าพี่น้อง ขอแนะนำนะสำหรับคนที่ ไม่อยากทำน้ำจิ้มเองน้ำจิ้มไก่ตาพันท้ายนรสิงห์เขาก็มีนะพี่น้องนะซื้อได้จากร้านไทยทั่วไป เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้พร้อมนะโอ้ย น้ำจิ้มไก่ก็ต้องเฮ็ดเลย อร่อยกว่าทำเอง
Så.
Jeg skal tegne. Jeg skal tegne.
ก่อนอื่นต้อง
Jeg skal tegne.
จ้าพี่น้องเรื่องมันมีอยู่ว่า ลูก
Jeg skal
น้องฟ้ายาเขาชอบผมเอลซ่ามากอยากได้ผมเปียไปโรงเรียนทุกวันแต่เนื่องจากว่า แม่ไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าเนาะมันบ่มีเวลาส่วนมากคนที่จะไปส่งลูกก็คือป๋า <laughs> บางวันแกก็ไม่ได้ทำผมอะไรให้ลูกเลยพี่น้องก็ปล่อยยาวจนคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าอะ ฟาย่าแบบถ้ารัดผมมาบ้างก็ดีนะมียางรัดผมอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยก็ดีนะอย่างเงี้ย แต่ฟ้า <laughs> วันนี้มุกก็เลยสิมาสอนฝาเนาะพี่น้องเนาะ
Skal vi prøve?
วิธีการถักผมเปียให้ลูกสาวนี่ฝาจะรอดไหมฝา อ่ะโอเค ดีหนิม
Ja.
ดีปาไทยเล็บaltså
Okay.
sådan
Ja, ja. Prøv.
Hvordan? Jeg skal også lære det.
มันอย่างนี้ ดีไปสิใช้ Sådan.
En hjerte.
Ja.
Og så et flætning, ikke også? Man gør det bare sådan.
Ja.
Se. Den der først, og så den anden.
Nej, jeg skal have andehov.
Ja, vent lige lidt, for jeg må lære far nu. Så tager man den vej. Og så lige den der. Og tager den der fast. Så det skal bare binde den ind. Og så den anden. Og så den ind. Den. Den ind.
Finder du det?
Og så den ind. Det er nemt, når du har mærket, når du har prøvet at mærke på håret, så kan du sige sådan, det er bare ind, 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 ind. Se, det er nemt.
Det tror jeg altså, du ikke kan. Jeg tror ikke, jeg kan.
Ja, sådan. Du skal <laughs> huske det.
Hvad?
Huske den der også. Den skal ind også. Det var den, der skal ind her.
Hvor skal den ind?
Ja, derinde, ja.
Derind.
Nej, ind her. Herinde.
Der.
Ja, sådan. Og så den her. <laughs> Den der. Ja.
Sådan der.
Ja! Anja, han kan godt. Farทำได้แล้วเนี่ย Ja. Og så den ind. Ja.
Mm.
Sådan.
Finder du det ikke?
Ja, far, du kan godt. เดี๋ยวเอามาให้ใกล้ๆ
Far skal lave to flætninger.
เนี่ย ตอนนี้น้องฟ้ายาอยากได้ผมสองผมเปียสองข้างนะจ๊ะ เมื่อกี้เปียให้แล้วน้องอยากได้สองข้าง
Sådan.
เดี๋ยวใส่พอเฮ็ดให้ ได้บ่น้องฟ้า
Og så skulle...
ได้นะ
Jo,
Den her ind อันนี้ก็จะ
jo, og så den der i midt.
Den der. Og sådan der. Og så den.
Ja, altså ind, ja.
Kan godt.
Han kan godt, han kan godt, far ทำได้
Så er det også mig, der skal lære.
Ja, พี่อัญญาก็ต้องแหล่ด้วยนะ ต้องทำให้น้องได้ด้วยนะ ฟ้าเก่งจังเลย <laughs> แก dygtig nu.
Nu kan
Så ฟ้า far kan godt. Far dygtig nu.
også
Ja.
også den,
จ้าจ้าเวน
også sådan.
Hvor det er?
Ja.
Og han har lavet den!
Ja.
Det er nemt ikke nu.
Ja.
Meget nemt. Måske ved jeg ikke.
Ja.
Den der op.
Ja.
Mm.
Ja. Og så slip.
Mm.
Ja, og tager fast i den der nu.
Det er ikke.
Og i midten.
Den der.
Ja.
Her i midten.
Ja.
Den der.
Stam den også, stam den op, stam den op.
Åh.
นี่ไง นี่ เอามือจับตรงนี้ จับตรงนี้ เอามือเลื่อนขึ้นไปจับตรงนี้ โอเค Ja. Ja เอาเข้ามา Ja. ไอ้
Her. Ikke der.
Hvad så?
Den der er i midten.
Den.
Den der er i midten.
Den der i midten. Den der.
Den her.
Den der.
อืม โอเค
Skal den over?
Ja.
Så skal den der.
Ja.
Og så skal den der.
Ja, sådan. Og den der. Og den der.
Den der.
Ja.
Og den der.
Den der.
Og
Og. Ja.
den der.
Ja.
อืม อย่างนั้นนะลูก
Så kan jeg også flette.
Ja, ja.
โอ้เอาเลยเลยเลยฟ้าฟ้าฟ้ามันจะหลุดแล้ว
Ja.
Hold fast.
Ja.
มันจะเนี่ยว้ายใครทำให้ใครทำให้
Var det lykkelig?
ฟ้า ใครทำให้เบียมพันเหลียวว่าเด่นเดียใครทำให้เนี่ยคนเนี้ย
Anja.
อัญญากับใคร คนเดียว อัญญาแล้วก็ฟ้าทำให้เหรอลูก
Yes.
โอ้ยสวยจังเลย ผมเปีย
Anja Sue.
อัญญาอัญญาซื้ออัญญาน่ารัก
Anja Didi.
อัญญาเก่งด้วยเหรอลูก พี่อัญญาเก่งด้วยเหรอลูก
Tiny.
โอ เค
Er far også dygtig?
แล้วฝาเก่งไหมฝาเก่งไหม
Yeah.
Ja, det var godt.
โอเคลืม
Nå, lad mig
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
det kan jeg ikke.
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้หนู
ให้หนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะทำอย่างนี้ด้วยลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค bye bye อ่ะ alle sammen bye bye
บ๊ายบา
Bye
ย
Kig på kamera ค่ะ
bye. Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บาย
วาดอะไร
แกดู
อุ้ยฟายาวายารูปหัวใจ แอนย่าแอนย่าแอนย่า น้องวาดหัวใจได้อีกแล้วลูก
D
ฟายาวาดหัวใจเหรอลูก
D
ฟายาวาดอะไรนี่อันนี้รูปหัวใจ
D
อันนี้รูปหัวใจใช่ไหม อันนี้สีอะไรคะ
D
ฟายาอันนี้สีอะไรสีชมอะไรคะ
D
ฟายาสีชมอะไร
D
เนาะอันนี้สีชมอะไรนี่
สีชมพู
สีชมพู